ช่วงนี้อากาศร้อนมีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นบ่อยคุณผู้ชมครับที่บ้านหลังนี้สามีออกไปทำงานภรรยานอนอยู่ในบ้านนะคุณจอย
อืม ค่ะ
สามีก็ล็อกบ้านตามปกติคุณผู้ชมครับแล้วมันเป็นการล็อกจากด้านในบ้าน ในเวลาต่อมาไฟฟ้าลัดวงจรครับไฟเนี่ยลุกไหม้บ้านทั้งหลังจากชั้น 1ลามไปที่ชั้นลอยแล้วก็กำลังจะเข้าสู่ชั้น2ปรากฏว่าภรรยาจะหนีออกก็ออกไม่ได้เพราะไฟมันไหม้ที่ชั้น 1คนข้างนอกจะเข้าไปช่วยก็ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันล็อกจากด้านในครับ
อืม อ้าว ค่ะ
เนี่ยฮะเมื่อกี้เราจะเห็นเหมือนจะมีสะเก็ดไฟประกายไฟเกิดขึ้นใช่ไหมฮะหลังจากนั้นนี่ก็ตามมาด้วยเปลวไฟแล้วก็มีควันสีดำสีเทาพวยพุ่งกันไป
อืม ค่ะเนี่ย เออ
คือด้วยความที่มันเป็นอาคารที่ปลูกติดกันนะอาคารพาณิชย์สูงประมาณ4ชั้นต้นเพลิงเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ชั้น1ก็จริงนะคุณผู้ชม คนที่ติดอยู่ข้างในหมายความว่าจะไม่สามารถออกมาได้นะครับเพราะไฟมันไหม้อยู่ที่ชั้น1ทีนี้คุณผู้ชมอาคาร4ชั้นตอนที่เราไปเจอเนี่ยไปเจอคนที่ติดอยู่ด้านในก็คือภรรยาของเจ้าของบ้านหนีไปอยู่ดาดฟ้าชั้น4นะครับ
อืม
ชั้นบนสุดเลยนะครับเธอชื่อว่าคุณพิไลพันธ์อายุ28ปี
ค่ะ
ในขณะที่เจ้าหน้าที่ก็รีบมาช่วยกันดับไฟที่ซอยสมเด็จพระเจ้าตากสินซอยที่4นะครับ ใช้เครื่องมือตัดกุญแจเข้าไป เนี่ยคุณผู้ชมน่ากลัวนะ
ค่ะ
สิ่งที่ทำได้คือมองจากด้านนอกผ่านช่องประตูเหล็กเข้าไปดูด้านในเพราะมันล็อกจากด้านใน
อืม อืม
ก็เลยต้องเอาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมาตัดกุญแจแล้วก็เข้าไปช่วยเธอได้มาอย่างปลอดภัย พอเธอออกมาเนี่ยอยู่ในอาการคือหายใจไม่สะดวกนะครับสำลักควันไฟช่วยกันปฐมพยาบาลแล้วก็พาส่งไปที่โรงพยาบาลเพื่อนบ้านครับเขาบอกเขาเห็นเลยว่าไฟช็อตจากมิเตอร์ที่ติดอยู่หน้าบ้านก่อน
อา
หลังจากนั้น
ค่ะ
ไฟมันวิ่งตามสายไฟเข้าไปด้านในบ้าน แล้วก็ลุกไหม้อย่างไวอยากจะเข้าไปช่วยแต่มันล็อก
อืม
นาทีนั้นสติดีมากนะเพื่อนบ้านคนนี้วิ่งขึ้นไปชั้นบนสุดของบ้านตัวเองเพื่อจะมองหาคนที่อยู่ด้านในบ้านที่ไฟไหม้แล้วก็เจอจริงๆว่าอยู่ชั้น
ไฟช็อตตรงช่วงไหนอะคะ
4ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยครับ
ไฟช็อตตรงช่วงไหนอะคะ ตรงหม้อแปลงด้านหน้า อืม อ๋อ
ส่วนสามีนะครับ ผมว่าก็ด้วยความหวังดีนะคือภรรยานอนหลับก็ล็อกประตูบ้านให้ไง
ก็ผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวเดี๋ยวจะอันตราย
ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้นะครับเจ้าตัวบอกพอรู้ว่าบ้านไฟไหม้รีบวิ่งกลับมาดูเลยแล้วพอเพื่อนบ้านบอกว่าเมียอยู่ชั้นบนสุดได้มาคุยกันในเวลาต่อมาเมียบอกว่าต้องขึ้นไปบนสุดเพราะถ้าอยู่ข้างล่างมันหายใจไม่ออกข้างบนมันโล่งก็เลยรอดตายมาแบบหวุดหวิดครับ
ค่ะ เขาบอกว่ามันมีแบบไฟปั๊บขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นมาเลย
อ๋อแล้วคือคนที่ติดอยู่ในบ้านนี่คือเป็นแฟนพี
เขาเป็นแฟนผม ใช่แล้วผมก็บอกให้เขาแบบขึ้นไปข้างบนแล้วก็
่ อืม ค่ะ
มาอีกบ้านหนึ่งเพราะว่ามันโล่งกว่า
อ๋อ
ตอนนี้เรื่องของสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเดี๋ยวให้พิสูจน์หลักฐานมาช่วยกันตรวจสอบนะครับแต่เมื่อกี้มันจะมีคลิปหลักฐานในเบื้องต้นมันจะเกี่ยวข้องกับมิเตอร์ไฟหน้าบ้านหรือไม่และที่สำคัญโครงสร้างของบ้านก็ต้องมาตรวจสอบเพื่อความมั่นใจว่าจะอยู่ต่อได้โดยที่มันจะไม่พังนะครับ
ค่ะ ไอ้เรื่องมิเตอร์ไฟเนี่ยถ้ามันเกิดจากตรงนั้นจริงๆน่ากลัวนะคะเพราะว่าหลายบ้านเนี่ยตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็จะมีมิเตอร์ไฟอยู่ด้านหน้าแบบ
ใช่ แล้วมาอยู่ติดๆกันด้วย
โชคดีที่ปลอดภัยรอดหวุดหวิด
ครับ